เฮ้ยแกโทษทีคอร์สฉันจานปล่อยช้า
อืมกว่าจะมาพ่อคุณ เห็นวันเกิดให้อภัยเร็วๆเลย
มามาจะทำอะไรก็รีบทำเดี๋ยวฉันต้องไปก่อนสามทุ่มนะเดี๋ยวห้างปิด
โห สบายใจจังนะไปช้อปปิ้งด้วย
ช้อปปิ้งอะไรฉันไปซื้อของขวัญให้พ่อพรุ่งนี้วันพ่อแล้วนะ
เฮ้ยเกือบลืมอ่ะ
อ้าวแล้วไหนอะเพลงที่จะแต่งให้พ่ออะ
คือฉันก็แต่งเนื้อเสร็จแล้วเว้ยว่าให้แกกับพี่น้ำแข็งอะมาช่วยกันดูว่ามันโอเปล่า เฮ้ยแต่ฉันลืมเอามาแน่เลยอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวพวกแกรอแป๊บนึงนะ
อ้าว
อะไรของมันวะ มันดูโลกๆตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ก็วันพรุ่งนี้ มันจะทะลุกรอบต่อหน้าพ่อมันไง
เฮ้ยมันคือหมายความว่าที่มันแต่งเพลงเนี่ย คือมันแฝงความในใจลงไปด้วยนะ
ถูกต้องค่ะ
วันเนี้ยซ้อมกันหนักมากมันมากล็อกกันโหยว้าจนเสียงแห้งหมดแล้วเนี่ยพ่อ
ดีแล้วพี่ ลูกผู้ชายอย่างเราอ่ะ มันต้อง hardcore พ่อนะภูมิใจในตัวแกเว้ย ข้าเนี่ยหาทายาทสืบทอดตำนานกีตาร์ซาตานได้แล้ว ไอพีลูกข้าไง นี่แกโกหกพ่อมาตลอดเลยใช่ไหม แกไม่เคยเชื่อฉันเลยใช่ไหม ฉันจะถามแกดีๆ แกทำอย่างนี้ทำไม
ผมทำเพราะผมรักพ่อครับ
รักพ่อ รักพ่อแล้วแกแอบไปร้องเพลงผู้หญิงบ้าๆบอๆแบบนี้ทำไม แกเป็นผู้ชายนะเว้ย
ก็เพราะผมรักพ่อ ผมอยากให้พ่อสบายใจ ผมเลยต้องโกหกพ่อ แล้วพ่อล่ะฮะ ทำแบบเนี้ย หมายความว่ายังไง
ทำแบบนี้ แบบไหน
ก็แบบเนี้ย แบบที่อยู่ตรงหน้าผมตอนเนี้ย แล้วก็ ทุกวันน่ะ ที่พ่อบังคับผม ไม่ให้ผมร้องเพลงนู้นเพลงนี้ จะให้ร้องแต่เพลงร็อก เคี่ยวเข็นเป็นแบบพ่อ
ไอพี่ ที่ฉันบังคับให้แกร้องเพลงร็อกอ่ะก็เพราะไม่อยากให้แกเป็นแบบนี้
เป็นแบบที่พี่เป็นใช่ไหมฮะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะเป็นเกย์
พ่อยังจำของขวัญที่พี่บอกพ่อจะให้พ่อวันพรุ่งนี้ได้ไหมฮะ พี่ว่าพี่คงไม่ต้องให้พ่อแล้วฮะ เพราะว่าพ่อ รู้หมดแล้ว